แปลและแสดงองค์ธรรม สมฺมตฺตนิยตา ธมฺมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพเป็นความดี และให้ผลแน่นอนในลำดับแห่งตน ติดต่อกันไม่มีระหว่างคั่น มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ มรรคจิตสี่ เจตสิก 36 ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้ว ได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สัจจะสาม ขันธ์สี่คือ ในเจตสิก 36 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 34 เป็นสังขารขันธ์ มรรคจิตสี่เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสอง มรรคจิตสี่เป็นมนายตนะ เจตสิก 36 เป็นธัมมายตนะ ธาตุสอง คือมรรคจิตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 36 เป็นธรรมธาตุ สัจจะหนึ่งคือองค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจจะ มรรคจิตตุปปาทที่เหลือ 29 เป็นสัจจะวิมุตติ